ขีดขึ้น อ่ะขีดเร็วๆทำให้เสร็จ ทำเหมือนที่ทำมาน่ะ ขีดเร็วๆทำหลังคาบ้าน ขีดตามรอยปะ ไม่ต้องไปนะ
ไปไหน
โอเค อันนี้นี่อันนึง
พี่ต่างพ่ออ้อม
ตั้งใจทำหน่อย
พี่ต่างพ่ออ้อม
เนี่ยแถวนี้ใกล้เสร็จแล้วอีกอันนึงเนี่ย เร็วๆนั่นแหละ เริ่มจากนั้นแหละ เร็วๆหน่อยสิ มันช้าแล้วมันจะค่ำแล้วจะไปแล้วนะ
ไปไหนอะ
ไม่ต้องไปนะทำอยู่นี่คนเดียวนะ
ไม่
นั่นแหละก็ขีดลงไปตามรอยปะขีดลงไปเลย ทำดีๆสวยๆตรงๆโอเค
พี่ต่างพ่ออ้อม